Benz W207 นะครับ มีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดนะครับ รีโมททำงานปกตินะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจนะครับ เงียบนะครับ เสียงล็อกคอไม่ทำงานนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นเฉพาะเลขกิโล ตำแหน่งเกียร์ตรงกลางแบบนี้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์อื่นๆไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาบิดสตาร์ทเงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเสียนะครับ หลังจากทำการรื้อรถตรวจเช็คนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้สมบูรณ์เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบรถทดสอบสตาร์ทครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเรียบร้อย เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ ปิด on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิป รีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ บิดกุญแจและไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ มีบริการแก้ไขหรือถอดถึงที่ทั่วไทยนะครับ ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ